มอรไม่ไปโอ้ยโก จ้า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 
บ้านไทยถวาย ผู้ใหญ่วิสัย
សូមអយកជាទ្រូជុំណានាងអើយស្រនំអាបើស្រូនំโน សូមអយកជាទ្រូជុំនាងអើយស្រនំអាបើស្រូនំចៅបោចៅសៅមានតែความសុខ ចុកមកកនឹងប្តីប្រពន្ធនោះចៅបោចៅសៅមានតែសុខមកចុកមកកនឹងប្តីប្រពន្ធនោះកុំបីមានបងលំបាកកុំបីមានความប្រយាជនកុំបីមានបងលំបាកកុំបីមានបងប្រយាជន
ดาวเรืองครับดาวเรือง ด้านหลังครับ เบียดหนักเยอะ
จ้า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 
รถแห่ดาวเรืองจรพัตครับ เบียด ข้างหลังหนักดีเหมือนกัน
เดี๋ยวช่วงนี้ขยับจังหวะไปเรื่อยๆครับ
จะเคลียร์จะเคลียร์
โมโนแม่
เนี่ย
บางเรียกจังคลุยเธออ้อยน้ำมันกอดเดินกิน
รำเลยคนสวยรำเลย
คลุยเธออ้อยน้ำมันเกิดเดินกิน
เฮ้ยเฮ้ย
บรดาเคสเรบรบางเบ
เออคนสวยรำเลยรำเลย
บรดาเคสเรบรบางเบโมจัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวันนี้สวยแท้
คุณครับ
นะพ่อไปไหนพ่อไปไหนอ่ะ เออพ่อไปไหนโอ้ เฮ้ยเฮ้ย รับหน่อยรับหน่อยเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยาก
ไปแล้ว รถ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 
บรใส่ดำจังอาตุกเพอน้ำพุงลอยกง
รถเมล์รถเหรอ รถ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 
บรใส่ดำจังอาตุกเพอน้ำพุงลอยกง บางเนียงจังลอยก็เนียงสนใจโทรสั่งบางบางอายากยากเบอร์เนียงสนใจก็โทรสั่งเพราะบางบาง
นิดนึงนิดนึงนิดนึง เบ็ด
เบอร์โทรข้างบางสามแปดจุดสามห้าเจ็ดนะจ๊ะนะจ๊ะเบอร์โทรข้างบางสามแปดจุดสามห้าเจ็ด
เบ็ดหนักมากเลยครับ
เนียงคงคุยเพชรกาทับสิบเอ็ดนะบะโมโม ก็เนียงคงคุยเพชรทับสิบเอ็ดบาโมโม จักคลอยยางมางกระชามกระมงมาละอาละอาอายุอยู่ยาจักคลอยยางมางชามกระมงมาละอาละอา จำบางเฮาเปรโทโมเนียงเอ้ยบ่จำเนียงได้
ดาวเรืองนะครับ รถแห่ดาวเรืองจรพัตนะครับ
อาจำตุงเฮาเปรโทโมเนียงเอ้ยบ่จำเนียงได้
ก็ก็นำ
เสียงด้านหน้านะครับ
ถวาย พระคุณเจ้า
รวมเสียง ด้านหน้าเสียงกลางครับมาฟังเสียงข้างหลัง เบ็ดหนักๆนะครับ
พจนาจักรางก็ประปา
เสียงของรถครับ
จังนาโค พจนาจักรางก็ประปา
ดาวเรืองจารพัต
โค ลาตาตุนคุยก็ยอนบางคุยปีเอาสมานชัย
นี่ครับ
อักลาตาตุนคุยก็ยอนบางคุยปีเอาสมานชัย
ด้านหลัง
จักคุยมันยางก็บางยาแต่เดิมระเสย
เสียงหนักๆ
จักคุยมันยางก็บางยาแต่เดิมระเสย จังโซนเนียงเสยก็เอ่ยกดเจียงหาจังหาโคลย ก็จ้องโซนเนียงใครอ้อยเกิดเจียงจังโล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  เนียงเอ้ยเนียง
ในงาน ทำบุญถวายเพลครับ
ใช่ใช่ใช่จ้า จ้าจ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจพองเนื้อมา ขอให้ได้กลับขึ้นไปยี่สิบล้านก็แล้วกันนะจ๊ะ ทารไซน้ำสโลดนบังนักขโมดนวีสี ทารไซน้ำสโลดนบังนักขโมดนวีสี ครูบังนโอตตีมันกรณาหรืออังนาจิม อาครูเนียงนตตีมันกรณาหรืออังนาจิม บดอมตรายคลองตะเบงอนงงาเบียนเคลม น้ำตรายคลองตะเบงอนงงาน้ำเมียนเนยเคลม มันกรณาเรือจิมระวังดีกริมโอตะเอม แสดงเนียงน้อยก็ได้กริมน้ำตาเอง ใช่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  อยู่ดีๆจริง เพราะบางนี่นาก็บางก็รวมลอยลอย บางเนียงจังคลอยก็อยู่โอ้ยนะวันเนียงเสย เธอหมดทำไมทำไมน้องสองสรยโอ้ยรีดพลง บางเธอหมดทำไมทำไมน้องสองสรยโอ้ยรีดพลง กรองเดิมจะคบโอขอบคุณครับ โอเค มาแสดงยอดเนยกระบอกเนียงบอกยกมาเลย จ้ายากยากยาก อัตโตเรื่อย
ไม่ได้เกิดขึ้นในวัดนะครับ ทุกท่านมาร่วมวัดมาก็มีศรัทธา นะครับที่มีต่อพระพุทธศาสนา นะครับ ท่านก็ไม่ได้เลือกวัดวาที่ใดว่าวัดใดดีวัดใดไม่ดีนะครับทุกวัดดีด้วยกันทั้งนั้นดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัตินั่นเองนะครับ อ๋อ ครับ
บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ของการได้ ทำบุญถวายมหาสังฆทาน
ครับสำหรับข้างในนั้นนะครับเก้าอี้หลังจากที่ท่านได้ถวาย
โอ้โหมีข้าวสารด้วยอนุโมทนาครับเจ้าภาพ
อาหารเสร็จแล้วนะครับก็เรียนเชิญข้างในได้เลยนะครับ
โรงทานข้าวสารด้วยนะครับ
ข้างในได้เลยครับเก้าอี้นะครับทางคณะกรรมการของเราต้อง ก่อนอื่นนั้นต้องขอคณะกรรมการนะครับหมู่ที่สามนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนะครับได้ช่วยกันจัดตเตรียมสถานที่ ในการกางเต็นท์ประดับประดา ผ้านะครับเพื่อให้เกิดความสวยงาม เพื่อให้เกิดความศรัทธา
โอ้รอเลย
เลื่อมใส
สาธุอนุโมทนาครับ
นะครับนะ เมื่อเข้ามาในวัดแล้วนะครับก็มีแต่ความสุขนะครับบรรยากาศวันนี้ก็ร่มเย็นเป็นสุขมีลม พัดโชยมานะครับดูเหมือนว่าแทบไม่ต้องพักใช้พัดลมเลยนะครับวันนี้ นี่แหละครับนะบุญกุศลนะครับที่ท่านได้มี ความคิดจิตที่กว้างได้มีความประสงค์ในครั้งนี้นะครับก็ล้วนแล้วจะเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับเป็นสิริมงคล นะครับให้กับทุกทุกท่านเลยที่เข้ามา ย่างกรายเข้ามา สู่ภายใน บริเวณวัดแห่งนี้นะครับ ซึ่งวัดของเรานั้นนะครับก็เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะครับ ขณะนี้ถ้าหากว่าท่านเข้ามา ทางด้านประตูนะครับทางด้านทิศตะวันตกก็จะได้มองเห็น โบสถ์นะครับที่ กำลังสร้างอยู่ขณะนี้นะครับภายในตัวโบสถ์ก็ค่อนข้างที่จะเกือบเสร็จสมบูรณ์ ในทุกวันนี้นะครับก็กำลัง มีการสร้างซุ้มประตูซุ้มประตูแก้วนะครับ
โรงทาน
ช่างก็กำลังทำงานอยู่ทุกทุกวันนะครับ
โรงทานส้มตำเนาะ อันนี้โรงทานส้มตำบ่
ในส่วนของปัจจัยของวัดสิริสุรชัย
เนี่ยนะ บ่ลอง <laughs> ส้มตำครับส้มตำ
ในการนำของ
อันนี้อะไรโรงทาน
พระครูปัญญาสิริธรรมวิมลนะครับแล้วก็
ขนมจีนบ่หรืออะไร
คณะชาวบ้านทุกทุกทุกหมู่บ้านนะครับที่ มีจิตศรัทธานะครับก็ต้องช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย
ครับ
สนับสนุนวัดแห่งศรี นะครับเราเห็นว่าวัดแห่งศรีของเรานั้นเป็นวัดที่
อ๋อครับผม
มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับไปอย่างรวดเร็ว ด้วยเป็นวัดที่ใหญ่ นะครับมีบุคลากรก็เยอะมีพระเณรก็เยอะนะครับแต่ ก็มี ผู้บริหารนะครับพระอาจารย์เสาศรีสุวรรณพระโค
บรรยากาศ
ซึ่งท่านก็เป็นเจ้าอาวาสนะครับ มีบริวารนะครับมี ผู้ที่มีวาทะวาจานะครับยิ่งนะครับก็คือแรงศรัทธาของชุมชนชาวบ้านพันศรีนั้นนะครับ
<laughs>
ต่างก็
เจ้าของรถนะครับดาวเรือง
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่ขาดสายไม่ลดละความพยายามนะครับในการที่จะ
รถแห่ดาวเรือง
สร้างโบสถ์นะครับจนกระทั่งให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องจากบ้านพันศรีนะครับมามากมายเหลือเกินครับในวันนี้นะครับ ครับหลังจากที่ท่านได้ถวายภัตตาหารเสร็จแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญที่เก้าอี้รับรองด้านในด้วยนะครับนะ ถ้าหากว่าก็อยากให้เต็มข้างในก่อนเนาะ อยากให้เต็มข้างในก่อนแล้วท่านค่อย ถ้าข้างในเต็มแล้วก็ค่อยมานั่ง ข้างนอกนะครับวันนี้อากาศเย็นดีเหลือเกินนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับอากาศเย็นสบาย นะครับนาดีเหลือเกินนะครับต้องขอ ครับมองแต่ละท่านนะครับด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส บ่งบอกถึง ผู้ที่มีบุญนะครับทุกทุกท่านเลยนะ ส่วนน้องๆนะครับนุชนคน
โรงทานแล้วครับ
วัยรุ่นวัยสาวนั้นนะครับเป็นวัยที่
ทานเริ่มแจกแล้วครับ
กำลัง ทำงานก็อาจจะไม่ได้อยู่บ้านอยู่ช่องสักเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
เริ่มแจกแล้ว
คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณตาคุณยาย
เริ่มแจกแล้ว
ถือว่าเป็น หัวหน้าครอบครัวที่มาร่วมทำบุญ สวดมนต์สาย ก็ก็ได้ทำภารกิจนะครับเพื่อ ช่วยเหลือครอบครัวนะครับนะช่วยเหลือครอบครัว
เริ่มแจกแล้วครับ โอ้สาธุสาธุอนุโมโอ้ได้ตังค์ด้วยครับได้ตังค์ด้วยโอ้โห เกียร์แล้วเอา ได้ตังค์ด้วยครับได้ข้าวได้ตังค์เอ่อมีหมายเลขด้วยโอ้โห ธรรมดาครับ พัฒนากับเจ้าภาพด้วย เอ่อบ้านเลขที่วัดโอ้บ้านตากเดชโอ้แน่นอนนะสาธุสาธุ พัฒนาด้วยครับในใจถึงใจบุญ อืม อากาศสดๆร้อนๆนะครับ เช้า <laughs> ความสุขอิ่มบุญด้วยกันนะครับ ไป หายากแล้ว อากาศแบบนี้นะครับ แถวยาวเลย <laughs> ยาว อืม ดังครับคนดัง คนดังครับคนดัง ครับ ผู้ใหญ่